วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 ตรงกับวันอังคารแรม 3 ค่ำเดือน 3 วันนี้เริ่มงดอาหารดื่มแต่เฉพาะนม วันพรุ่งนี้จะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสงฆ์ อดอาหารเพื่อหมอจะส่องกล้องดูลำไส้ในวันศุกร์ รวมแล้วจะต้องงดอาหารพวกข้าวพวกอาหารต่างๆ ดื่มได้เฉพาะนม 4 วัน เช้าวันนี้ที่วัดโพแก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตอนเช้าเช้า 7 โมงกว่า อากาศเย็นสบาย ไม่เหมือนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มีลมเย็นๆ วันนี้ก็เช่นเคยตอนเช้าๆ หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว กลับกุฏิเสร็จก็จะกลับออกมากวาดวิหารลานเจดีย์ เป็นกิจวัตรประจำวันของพระวัดโพแก้วนพคุณ นี่ก็เป็นโรงเรียนเทศบาล 1ที่อยู่หน้าโบสถ์วัดโพแก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี นี่คือต้นไม้ที่พันไม้ที่เอาไปปลูกที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านสะพูเหนือ เป็นพันไม้ที่ใบไม่ร่วงพร้อมกัน ร่วงทีละนิดทีละหน่อย เป็นร่มดี